I find my way. You are awake, you are awake. Stop controlling, let me live my life. You are awake, you are awake. Stop controlling, leave me to my scars.
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะที่ทำมาเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพลังเนตรของโบรูโตะโดยเฉพาะ ซึ่งคิดว่าหลายๆคนก็คงจะได้เห็นเนตรรูปแบบใหม่ที่อยู่ที่ตาขวาของโบรูโตะกันไปแล้วนะคะ และที่น่าสนใจก็คือเนตรของโบรูโตะก็จะปรากฏให้เห็นที่ตาขวาของเขาเท่านั้น ไม่ได้เป็นรูปแบบเนตรที่เป็นเนตรสีขาวเหมือนกับของฮิมาวริผู้เป็นน้องสาวแต่อย่างใด แต่กลับเป็นเนตรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน และก็มีรูปลักษณ์ที่แปลกตาโดยจะมีในตาเป็นสีฟ้าอ่อนที่มีความสุขสว่าง ซึ่งถ้าดูผิวเผินแล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามันคล้ายกับเนตรจุติ แต่ในความคิดของมิ้นมิ้นคิดว่าไม่น่าจะใช่เนตรจุติแน่นอนค่ะ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าดูดีๆแล้วก็จะเห็นว่ารูปลักษณ์และก็ความสามารถของเนตรจุติรวมไปถึงเนตรของโบรูโตะนั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ยิ่งไปกว่านั้นการที่จะสามารถเบิกเนตรจุติขึ้นมาใช้ได้ มันก็จะมีเงื่อนไขพิเศษอยู่หรือก็คือการที่นำเอาพลังของผู้ที่สืบเชื้อสายของฮามุระทั้งสองฝั่งมาหลอมรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นการนำเอาเนตรสีขาวอันบริสุทธิ์จากตระกูลฮิวงะมาผสานรวมเข้ากับจักระของคนจากตระกูลโอซึซึกิที่อยู่ทางฝั่งของคนที่สืบเชื้อสายมาจากฮามุระแล้วแล้วก็จะทำให้สามารถที่จะเบิกเนตรจุติขึ้นมาใช้ได้ เหมือนอย่างตอนที่โอซึซึกิโทเนริแย่งชิงเอาเนตรสีขาวของฮานาบิผู้เป็นน้องสาวของฮินาตะไปเป็นของตัวเอง เพื่อทำการกระตุ้นความสามารถของเนตรจุติให้ตื่นขึ้นมา ซึ่งเนตรสีขาวของฮานาบิที่เป็นคนของตระกูลหลักของฮิวงะ ก็ถือเป็นเนตรสีขาวที่มีความบริสุทธิ์ทั้งคุณสมบัติและก็สายเลือด ซึ่งแม้ว่าโบรุโตะและก็ฮิมาวริจะมีเชื้อสายของฮามุระที่สืบทอดมาจากสายเลือดฝั่งแม่ที่เป็นคนจากตระกูลฮิวงะ แต่ทว่าสายเลือดฝั่งพ่อก็หาใช่ผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากฝั่งของฮามุระแต่อย่างใด ดังนั้นแม้ว่าเด็กทั้งสองคนจะมีสายเลือดของเนตรสีขาวไหลเวียนอยู่ในร่างกาย แต่ก็ถือเป็นสายเลือดที่ไม่บริสุทธิ์เมื่อเทียบกับแม่หรือน้าที่เป็นคนของฮิวงะโดยตรง เพราะฉะนั้นจึงแทบเป็นไปไม่ได้เลย ที่โบรูโตะจะเบิกเนตรจุติขึ้นมาได้เอง และในส่วนที่ควรจะเป็นตาขาวก็กลับกลายเป็นสีดำสนิท ซึ่งก็ดันไปคล้ายกับลักษณะดวงตาของผู้ที่เกี่ยวข้องกับโลกแห่งความตาย หรือก็คือคล้ายกับดวงตาของเหล่าสัมภเวสีคืนชีพนั่นเองค่ะ มันก็เลยทำให้มิ้นท์เนี่ยอดมโนไปไกลถึงดาวนาเมกไม่ได้เลยค่ะว่า จะเป็นไปได้ไหมนะที่บางที เนตรของโบรูโตะอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของความตายหรือสิ่งชั่วร้ายก็ได้ ส่วนประเด็นที่ก่อนหน้านี้หลายๆคนโยงไปว่าเนตรที่โบรูโตะมีอาจจะเป็นเนตรของน้องสาวหรือของแม่ก็ได้ มาถึงตอนนี้แล้วก็ตัดประเด็นนี้ทิ้งไปได้เลยค่ะ เพราะไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอน ก็อย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้วในอนิเมะที่ว่าโบรูโตะมีเนตรนี้มาตั้งแต่เด็กๆ ไม่ได้เพิ่งมามีตอนที่โตเป็นหนุ่มแล้วแต่อย่างใดนะคะ สำหรับประเด็นในเรื่องที่ว่าเนตรของ BORUTO นั้นมีความสามารถอะไรบ้าง อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าให้เดาก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่พิเศษ รวมไปถึงต้องได้โชว์เทพให้เราได้เห็นกันในอนาคตแน่นอนนะคะ แต่เบื้องต้นแล้วเท่าที่ได้เห็นนะคะ ก็รู้สึกว่าเนตรของ BORUTO นั้นก็จะมีความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่ตาของคนปกติมองไม่เห็น ซึ่งก็จะเป็นความสามารถพิเศษที่คล้ายกับพลังเนตรชนิดอื่นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นความสามารถพื้นฐานของเนตรสีขาว ก็จะมีความสามารถในการมองทะลุได้ทุกสิ่ง จนเห็นไปถึงเส้นวิถีพลังรวมไปถึงจุดจักระที่อยู่ในร่างกายของเป้าหมาย ขณะที่เนตรวงแหวนก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการมองและก็แยกแยะภาพลวงตา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเบื้องต้นแล้วเท่าที่ดูก็ รู้สึกเหมือนกับว่าเนตรของ BORUTO นั้นจะมีความพิเศษอยู่เล็กน้อยนะคะ ก็คือเขาจะสามารถมองเห็น สิ่งที่อาจจะเป็นได้ทั้งจักระ เป็นวิญญาณ เป็นภาพลวงตา หรือแม้แต่จิตที่มีสัมผัสของความชั่วร้าย ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงแค่ข้อสันนิษฐานเล่นๆของมิ้นเท่านั้นนะคะ ที่คิดว่าเนตรของ BORUTO น่าจะมีความสามารถในการมองเห็นอะไรที่เป็นแนวๆนี้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้เราก็ยังไม่รู้อะนะคะว่าเนตรของ BORUTO นี้ได้มายังไง หรือว่าเบิกได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ และบางทีก็อาจจะเป็นไปได้ว่า BORUTO ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีเนตรนี้อยู่ในตัว หรือไม่ถ้ารู้ตัวอยู่แล้วก็คงจะอยู่ในระดับที่เพิ่งเริ่มต้น เนื่องจากจะเห็นได้ชัดว่า BORUTO ยังไม่สามารถที่จะควบคุมการตอบสนองของพลังเนตรของตัวเองได้ดีสักเท่าไหร่นัก เรียกได้ว่าเนตรของเขานั้นมีความสามารถในการตอบสนองต่อสัมผัสของสิ่งชั่วร้าย ในทันทีที่สิ่งนั้นปรากฏเข้ามาในวิสัยทัศน์การมองเห็นของ BORUTO ซึ่งนั่นก็ส่งผลทำให้เนตรของ BORUTO มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบในทันที โดยที่ผู้ใช้แทบจะไม่ทันได้รู้สึกตัวเลยด้วยซ้ำ ตัวอย่างเช่นตอนที่ BORUTO พบกับเดงกิ เพื่อนใหม่ของเขาระหว่างที่เดินทางไปโรงเรียน ซึ่งจังหวะนั้นเองก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มีสัมผัสของความชั่วร้าย วนเวียนอยู่รอบตัวของเดงกิ ที่แม้แต่ BORUTO เองก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร และมันก็เป็นสิ่งที่มีเพียงแค่ BORUTO เท่านั้นที่สามารถมองเห็นได้ ซึ่งก็จะเป็นการมองเห็นผ่านเนตรข้างขวาของเขา และเมื่อเจ้าสิ่งนั้นหายไป ดวงตาของ BORUTO ก็กลับมาเป็นปกติแทบจะในทันที เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงแค่ความสามารถเบื้องต้นที่มิ้นลองสันนิษฐานดูเท่านั้น ขณะที่เนตรสีขาวมีความสามารถในการมองเห็นทุกสรรพสิ่ง เนตรจุติ อันเป็นเนตรที่มีการวิวัฒนาการมาจากเนตรสีขาว ก็ได้ชื่อว่าเป็นเนตรแห่งการถือกำเนิดสิ่งใหม่ ทางด้านเนตรวงแหวน ก็เป็นเนตรแห่งการลอกเลียนแบบ และมีความสามารถในการมองคาถาลวงตา ส่วนเนตรสังสาระ อันเป็นเนตรที่วิวัฒนาการมาจากเนตรวงแหวน ก็เป็นที่รู้จักในชื่อของเนตรของเทพเจ้า ที่มีความสามารถในการสร้างสรรค์ หรือทำลายได้ทุกสิ่ง และบางทีก็อดคิดไม่ได้ ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ที่เนตรของโบรูโตะจะเป็นเนตรแห่งความตาย ก็อย่างที่มิ้นได้บอกไปข้างต้นนะคะ ว่ารูปลักษณ์ภายนอกของเนตรของโบรูโตะนั้น จะมีรูปลักษณ์ที่คล้ายกับดวงตาของพวกที่เป็นสัมภเวสีคืนชีพ ที่มาจากโลกของความตาย ขณะเดียวกัน ตาของโบรูโตะก็สามารถมองเห็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ที่คนอื่นมองไม่เห็นได้อีกด้วย เอาละสิ ณ จุดจุดนี้ก็มโนกันไปก่อนนะจ๊ะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดในมังงะโบรูโตะตอนที่สิบ หลังจากที่โบรูโตะจัดการกับโมโมชิกิได้เป็นผลสำเร็จ ที่ตาข้างขวาของเขาก็มีการตอบสนองต่อบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกแปลกๆ และโบรูโตะก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อเงยหน้าไปเห็นโมโมชิกิที่ควรจะตายไปแล้ว แต่กลับมาปรากฏตัวต่อหน้าโบรูโตะอีกครั้ง และในที่นี้สิ่งที่โบรูโตะเห็นไม่ใช่ร่างจริงของโมโมชิกินะคะ นั่นเป็นเพราะว่าตัวจริงของโมโมชิกิได้ตายไปแล้วในการต่อสู้ ซึ่งสิ่งที่โบรูโตะกำลังเห็นก็เป็นเหมือนกับพลังงานจักระที่คล้ายกับภาพลวงตา หรือก็คือวิญญาณ อันเป็นจิตสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ของโมโมชิกินั่นแหละค่ะ โมโมชิกิกล่าวว่าการที่โบรูโตะสามารถมองเห็นและก็รับรู้การมีตัวตนอยู่ของเขา ก็เป็นเพราะว่าโบรูโตะมีสายเลือดของเนตรสีขาวไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ขณะที่โบรูโตะที่มองเห็นโมโมชิกิได้อย่างชัดเจน ก็เข้าใจว่าอีกฝ่ายนั้นยังไม่ตาย จึงได้เรียกร้องหาพ่อ แต่ทว่าในเวลานั้นทุกอย่างรอบตัวของโบรูโตะกลับหยุดนิ่ง ไร้ความเคลื่อนไหว ราวกับว่าทุกอย่างถูกหยุดเวลาเอาไว้ ซึ่งโมโมชิกิก็ได้พูดกับโบรูโตะอีกว่า แม้ว่าเขาจะครอบครองพลังแห่งการมองเห็นอย่างเนตรสีขาว แต่ว่าเขาก็ไม่อาจที่จะมองเห็นหรือล่วงรู้อนาคตของตัวเองได้เลยแต่อย่างใด ซึ่งในคำพูดประโยคนี้ของโมโมชิกิก็แปลความหมายได้ว่า แม้ว่าโมโมชิกิจะได้ครอบครองเนตรสีขาว อันเป็นเนตรที่มีความสามารถในการมองเห็นได้ทุกสรรพสิ่ง แต่ถึงอย่างนั้นเนตรสีขาวก็ไม่ได้ช่วยให้โมโมชิกิสามารถมองเห็นไปถึงอนาคตของตัวเอง นั่นจึงทำให้เขาไม่รู้เลยว่าการที่บุกจู่โจมมายังโลกนินจา และทำการจับกุมสถิตร่างของเก้าหาง ที่เป็นถึงโฮคาเงะคนสำคัญ มันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่นำพาความพ่ายแพ้ และความตายมาสู่ตัวของเขาเอง ซึ่งโมโมชิกิก็ได้เสริมอีกว่า แม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นอนาคตของตัวเอง แต่ทว่าตอนนี้เขากลับมองเห็นอนาคตของโบรูโตะได้อย่างชัดเจน พร้อมทั้งกล่าวอีกว่า ในสักวันหนึ่ง ดวงตาสีฟ้าของโบรูโตะมันจะกลายเป็นสิ่งที่พรากทุกอย่างไปจากเขา ก่อนจะทิ้งท้ายไว้ว่า หากผู้ใดที่ได้เคยเอาชนะเทพเจ้ามาแล้วครั้งหนึ่ง คนผู้นั้นก็หาใช่มนุษย์ธรรมดาอีกต่อไป และวิถีทางของโชคชะตาก็จะกลืนกินพวกมัน ขณะที่พูดอยู่นั้นโมโมชิกิก็ใช้มือที่มีเนตรสังสาระของเขา จับไปที่ข้อมือของโบรูโตะในลักษณะที่บีบแน่น ซึ่งหลังจากที่พูดจบ ร่างของโมโมชิกิก็มลายหายไปต่อหน้าต่อตาโบรูโตะ ขณะที่โบรูโตะกำลังงุนงงและก็สับสนอยู่กับคำพูดของอีกฝ่าย ก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อพบว่ามีสิ่งผิดปกติบางอย่าง เกิดขึ้นที่บริเวณฝ่ามือด้านขวาของเขา และแม้ว่าในเวลานั้นจะไม่สามารถทำอะไรได้ แต่ว่าซาสึเกะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่รับรู้ถึงความผิดปกติดังกล่าว และมองเหตุการณ์เหล่านั้นผ่านเนตรสังสาระที่อยู่ตาข้างซ้ายของเขา และนอกจากโบรูโตะก็มีเพียงแค่ซาสึเกะเท่านั้นที่รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ รวมไปถึงเรื่องที่ว่าโมโมชิกิได้ทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ที่ฝ่ามือขวาของโบรูโตะ โดยเป็นสัญลักษณ์ที่คล้ายกับผนึกบางอย่าง ที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ที่แม้แต่ซาสึเกะเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ดังนั้นซาสึเกะจึงทำได้เพียงแค่เตือนให้โบรูโตะระวังตัวให้ดี และถ้ารู้สึกถึงสิ่งผิดปกติอะไรขึ้นมา ก็ให้รีบมาแจ้งเขาทันที และนอกเหนือจากเรื่องของเนตรของโบรูโตะแล้วก็ยังมีอีกประเด็นนึงค่ะที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือประเด็นที่ว่าสิ่งที่อยู่บนฝ่ามือของโบรูโตะนั้นมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งมิ้นคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับอักขระที่อยู่บนแขนขวาของโบรูโตะในช่วงต้นเรื่องแน่นอนค่ะ ซึ่งรูปแบบผนึกที่อยู่บนฝ่ามือของโบรูโตะก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ซึ่งก็จะไปคล้ายกับผนึกที่อยู่บนหน้าผากของอุซึมากิมิโตะ รวมไปถึงซึนาเดะและก็ซากุระ ซึ่งผนึกของซึนาเดะกับซากุระก็จะเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นผนึกของเบียคุโก ทั้งนี้ทั้งนั้นในการ์ตูนเรื่องนี้ก็มีตัวละครบางตัวเหมือนกันค่ะ ที่มีผนึกในลักษณะคล้ายกันนี้อยู่ที่ฝ่ามือของพวกเขาเช่นกัน ตัวอย่างเช่นผนึกที่อยู่บนฝ่ามือของฮิโรโกะ ตัวละครในภาค The Movie ซึ่งฮิโรโกะก็มีผนึกในลักษณะนี้อยู่ที่ฝ่ามือของเขา เพียงแต่ว่าจะแตกต่างจากของโบรุโตะไปเล็กน้อย เพราะผนึกที่อยู่บนฝ่ามือของฮิโรโกะจะเป็นรูปทรงของเพชรที่วางทับซ้อนกัน และที่น่าสนใจก็คือส่วนใหญ่แล้ว ตัวละครที่มีผนึกหรือบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่ฝ่ามือของพวกเขา คนเหล่านั้นก็ล้วนแล้วแต่มีความสามารถ ในการดูดกลืนบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในฝ่ามือของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นจักระ รวมไปถึงวิชาคาถาก็เช่นกัน ซึ่งในเรื่องก็จะมีทั้งฮิโรโกะ หรือแม้แต่โมโมชิกิที่มีเนตรสังสาระฝังอยู่ที่มือของเขาก็ทำได้ด้วยเช่นกัน เอาละค่ะ ก็เวิ้นเวิร์มาตั้งนานนะคะ ความจริงก็กะจะพูดแค่หน่อยเดียวแต่แม่งปามาขนาดนี้ ส่วนที่เป็นสาระก็เก็บไว้นะจ๊ะ ส่วนที่ไม่ใช่สาระก็ปล่อยไว้ทิ้งไว้ไม่ต้องสนใจ เพราะอย่างที่บอกว่านี่เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นเล่นๆของมิ้นเท่านั้น และที่สำคัญนี่ก็เป็นเพียงแค่เริ่มต้นเท่านั้น ความจริงของปริศนาทั้งหมดยังไม่มีการเปิดเผย ดังนั้นก็สุดแล้วแต่แฟนๆก็แล้วกันนะคะ ว่าจะคาดเดากันไปในทิศทางใด เรียกว่าเอาที่ท่านสบายใจเลยก็แล้วกัน และสำหรับมิ้นท์นะจุดๆนี้ก็ยังสบายใจในความคิดเห็นนี้ของตัวเองอยู่นะ แต่ถ้าในอนาคตมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันขึ้นมาก็ไม่ต้องว่ากันนะ <laughs> นี่เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นเล่นๆ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับแฟนๆที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของเนตร แล้วก็ผนึกที่อยู่บนฝ่ามือของโบรูโตะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดสับตะไคร้ให้กันด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ
比べられることなど奪われることなどない。君は君でいいさあ笑ってみせて。何も考えずともそこに理由がなくともそれこそが素晴らしい始まり。